สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมตั้มเกษตรพอเพียงครับวันนี้ผมจะพา ท่านผู้ชมมาชมกิจกรรม แล้วก็ กิจกรรมงานโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับวันนี้จะพาไปชมกิจกรรม ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมด4กิจกรรมก็จะมีเรื่องของการปลูกผัก เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอะไรต่างๆแล้วก็ กิจกรรมในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก สุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมกิจกรรมแรกก่อนนะครับไปชมกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เป็น โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนบ้าน แม่ลางิ้วนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น พื้นที่ปลูกผักนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ ไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นนี่ก็จะเป็นพวกผัก ไชยาหรือผักชูรสนะที่พี่น้องเรารู้จักกัน นะครับ ผักพวกนี้จะไม่ชอบที่ชื้นแฉะนะครับท่านผู้ชม จะชอบที่แห้งๆ ปลูกที่แห้งๆปลูกง่ายมากครับแค่ ตัดกิ่งเอาไปปักเอาเบือไปชำก็ติดแล้วนะครับเป็นผักชูรสหรือผักไชยา ท่านใดสนใจก็ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเป็นผัก ที่ปลูกง่ายที่สุดนะครับ นี่ก็จะเป็นฐานเรียนรู้ด้านการ ปลูกพืชผักนะครับก็ จะพาท่านชมดูนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าบ้านเราก็จะเรียกว่าผักเบี้ยเนาะเบี้ยผัก ก็เป็นผักกาดกวางตุ้งที่เขาหวานแล้วก็ จะเก็บกินอย่างนี้เลยนะครับก็ทยอยเก็บ ต้นที่โตๆออกนะต้นโตๆก็เหลือต้นเล็กๆนะครับก็ทยอยเก็บนะหรือว่าต้นเล็กๆก็สามารถที่จะขยายเอาไปปลูกได้อันนี้ก็ สามารถถอนไปเก็บกินได้ครับท่านผู้ชมจะทำแบบนี้ก็ได้หว่านแบบนี้แล้ว ก็สามารถเอาเป็นพืชผักที่เราเอาไว้กินที่บ้านเราไม่จำเป็นต้องปลูกก็ได้นะครับจะหว่านแบบนี้ยาวเลย นะฮะต้นไหนโตเราก็ถอนออก นะถอนได้ไปกินนะครับถอนได้ไปกิน มันก็จะเหลือต้นที่เหลือในแปลงก็จะใหญ่จะโตขึ้นมา บางอย่างเขาก็จะนี้เอามาปลูกลักษณะแบบนี้ครับ นะ สำหรับแปลงเกษตร แปลงที่ทำลักษณะแบบนี้นะครับมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือในเรื่องของการปรุงดินอะไรต่างๆเอาปุ๋ยใส่ อะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ง่ายควบคุมอะไรต่างๆในแปลงมันจะได้ง่าย กำจัดหญ้าอะไรต่างๆมันก็จะง่ายนะข้อเสียก็คือ ถ้าดินไหนระบายน้ำไม่ดี ถ้าดินระบายน้ำไม่ดีเนี่ย เวลาฝนตกหนักๆเนี่ย ในแปลงเราน้ำก็จะขังนะพืชผักก็จะตาย เพราะนั้นใครถ้าท่านใดทำแปลงแบบนี้มันจะต้องมีการระบายน้ำให้ดี นะครับระบายน้ำให้ดีนะครับ นะการทำแปลงแบบนี้ มาดินมันก็อยู่ที่เดิมนะมันไม่ได้ต้องทำแปลงบ่อยๆแต่เราก็ต้องเวลาพืชผักหมดเราก็ต้องมาพรวนตรงนี้ นะพรวนบนแปลงนะครับ นี่ก็จะเป็นอะไรอ่ะ น่าจะเป็นสลัดคอสเนาะไม่น่าจะเป็นสลัดเพราะว่าข้างบนมันเย็นสามารถปลูกได้ครับนี่พวกผักสลัด นะมันปลูกได้ นะนี่ก็จะเป็นฮ่องเต้ผักกาดฮ่องเต้เนาะ นี่ก็เป็น เรดโอ๊กหรือเปล่านะเรดโอ๊ก นี่ก็เป็นพริกนะครับ นู่นมะละกอครับนะมะละกอออกลูกเต็มมันก็สุกอยู่ข้างบน นะครับก็จะพามาชมครับท่านผู้ชม นะ มะละกอพันธุ์พื้นเมืองนะครับเนี่ยหลายบ้าน ถ้าอยู่บ้านนอกเรา มันจะมีมะละกอพันธุ์แบบนี้นะครับพันธุ์แบบนี้ พันธุ์พื้นเมืองจริงๆนู่นก็ลูกเต็มเลย อันนี้ก็เป็นแปลงผักอีกโซนหนึ่ง นะมีกระหล่ำปลีก็เริ่มลงละเนาะ อันนี้น่าจะเป็น ผักขี้หูดเนาะ นะครับก็พาท่านชม นู่นจะเป็นผักกาดขาว นะครับผักกาดขาวสองแปลงนู่นยาวๆนู่นนะครับ อ๋อสวยแล้วก็ท่านผู้ชมเขาทำแปลงนี้ก็สวยเหมือนกัน นะการจัดการบริหารจัดการมันจะได้ง่าย เนาะมันจะได้ง่ายนะครับ มันจะได้ง่าย แล้วก็แปลงมันสวยก็เหมาะสำหรับ ที่มีพื้นที่เยอะๆครับถ้าจะทำแบบนี้ หรือเราจะทำ ในบ้านเราติดกำแพงรั้วอะไรต่างๆเนี่ย ก็เอาบล็อกมาก่อติดกำแพงรั้วก็ทำแปลงแบบนี้ได้ ก็ที่พาท่านผู้ชมมาชมวันนี้ก็น่าจะเป็นไอเดีย นะหลายท่านน่าจะเป็นไอเดียที่จะ ไปทำแปลงในบ้านเนาะ ทำแปลงในบ้านซึ่งฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นรั้ว อีกฝั่งหนึ่งเราอาจจะ ทำบล็อกอย่างเงี้ยนะครับ ก่อบล็อกหรือก่ออะไรขึ้นมาหรืออิฐขึ้นมาเนี่ยก็ทำเป็นแปลง ลักษณะแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาปลูกพืชผักของเราได้นะครับอันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชมในเรื่องของ การ ปลูกพืชผัก ในโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่ละงิ้ว นะครับสำหรับคลิป ตรงนี้กิจกรรมตรงนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ